ฮัลโหล สำหรับใครที่ใช้ Google Optimize ฟังตรงนี้ให้ดีนะครับ ในวันที่ 30 กันยายน 2566 นี้ Google จะหยุดให้บริการ Google Optimize สำหรับคนที่ทำเว็บไซต์ และจะย้าย Google Optimize ไปไว้ที่ Google Analytics 4 Google Optimize คืออะไร Google Optimize ก็คือเครื่องมือฟรี ๆ ที่ Google ให้เรามา 5 ปีแล้ว เพื่อนำไปทำ A/B testing สำหรับเว็บไซต์ หรือวัดว่าในการออกแบบเว็บไซต์เนี่ย คุณออกแบบไว้หลาย ๆ แบบ แล้วแบบไหนดีที่สุด ตรงกับประสบการณ์ผู้ใช้ที่สุดเป็นเครื่องมือที่ฟรีและมีประโยชน์มาก ๆ บอยก็เสียดายเหมือนกันครูบอยก็ใช้ในการปรับแต่งเว็บไซต์และวัดผลดูประสบการณ์ของผู้ใช้ว่าการออกแบบเว็บไซต์อันไหนน่าสนใจกว่ากัน เพราะฉะนั้นนะครับ คุณต้องไปเรียนรู้ Google Analytics 4 หรือ GG4 ให้เก่งๆ ในนั้นจะมี Google Optimize ด้วย ถ้าชอบคลิปมีความรู้ด้านการตลาดการค้าดิจิทัล กดติดตามครูบอยไว้นะครับ ถ้าคิดว่าความรู้แบบนี้เป็นประโยชน์กับคุณ ฝากแชร์ให้เพื่อนคุณด้วยนะครับ